จะสาธิตคุณดูเลยเพราะว่ารากจริงๆมันตัดได้แล้ว คุณตัดมาได้เลยเป็นยังไงอ่ะไปดูค่ะ อ่ะไปดู อ่ะคุณดูนะแอบคุณเห็นรากดำๆไหมกล้องไอโฟนมันจะชัดนะสำหรับคุณนะนี่คุณเห็นรากดำๆไหมอ่า ไม่ใช่มีด้านเดียวนะด้านนี้ด้วยค่ะคุณเห็นไหมขุยมะพร้าวแห้งเลยเห็นไหมคะอ่านี่เนี่ยคุณเห็นไหมนี่นี่ก็เยอะจะตามนิ้วครูเนี่ยเนี่ยเนี่ยคุณเห็นรากดำๆไหมนี่แหละค่ะนี่แหละค่ะนี่แหละค่ะคุณตัดมาได้เลยนะคะคุณตัดมาได้เลยอ่าโอเคอ่ะคุณพ่อทำการตัดได้เลยค่ะ รากโอเคแล้วนะคะเอาตัดโอ้ยมีใครสอนคุณละเอียดขนาดนี้วะเนี่ยขนาดการตัดก็ต้องให้คุณดูนะเนี่ย
เองเองเองรับรับไป
อ่า
อ่ะโอเค
เอานะ
อ่า คุณพ่อใช้เลื่อยหรือใช้มีดดี
ใช้ใช้มีดก็ได้ใช้เลื่อยก็ได้
เลื่อย เลื่อยก็ได้อย่างไรก็ได้นะคุณพ่อนะ
เพราะเพราะกิ่งมันใหญ่เพราะก็เลยว่า
อ่ากิ่งมันใหญ่ถ้ากิ่งใหญ่คุณใช้เลื่อยนะคะเพราะว่าจะได้ไม่ต้องมันกระทบมากใช่ไหมพ่อ
อืม
บางทีมีดเนี่ยมันกระทบมันช้ำนะคุณนะให้คุณใช้เลื่อยนะคะมันจะไม่ช้ำแน่นะปึ๊ดเดียวเลยคุณเห็นไหมคะ
กันแล้ว กัน
เนี่ยแค่นี้เอง เดี๋ยว
ให้ดูราก
อ่าให้ดูรากให้ดูราก ให้ดูราก
เอานะเอาเอาไปดูเองเอานะ
ค่ะพ่อมาเลยค่ะ
ไป
อ่ามาแล้วมาแล้วมาแล้ว
คุณยกตูด
เอาคุณทุกคนตามตามกูมานี่คุณเห็นรากไหมรากไหมนี่ รากแบบนี้ละปลอดภัยได้แล้วคุณดูสิเนี่ยอย่างที่ครูสอนคุณไปคุณจำได้ไหมมีรากเส้นดำที่คุณพ่อสอนไปอะค่ะรากรากเส้นดำเป็นรากใจใจใหญ่อะยากขากินใหญ่อะเนี่ยเห็นไหมถ้ามีรากเนี้ยคุณพ่อ confirm การันตีเลยนะคะแล้วนี่เพิ่งมีรากฝอยมันเดี๋ยวเปิดออกมาเนี่ยมันจะเห็นรากขากินที่คุณพ่อเคยสอนเป็นรากอะไรนะคุณพ่อเป็นรากขาวๆอ่าปลายรากฝอยอะขาวๆเนี่ยใช้ได้เลยเนี่ยนะแล้วมีสองด้านเนี่ยคุณดูดิเนี่ยลามมาเนี่ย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 สุดยอดมากเนี่ยแบบนี้ได้เลยนะคะเอามาที่คุณแป๊บนึงก่อนคุณจะให้เคล็ดลับอีกอย่างเลยนะคะไหนๆว่าจะบอกเรื่องนี้คุณแล้วนะคะไว้ในคอร์สนะคุณจำไหมนะคุณเห็นขุยมะพร้าวคุณไหมอ่ะขุยมะพร้าวแห้งแกกเลยคุณเห็นไหมอ่า งั้นคุณฟังนะคุณพ่อฝากบอกมาอีกหนึ่งเรื่องนะคะในเรื่องของขุยมะพร้าวนะขุยมะพร้าวเก่าอย่าเอามาอย่าเอามาทาบนะฟังคุณดีๆนะขุยมะพร้าวเก่ารากรากไม่เกิดใช่ไหมพ่อ
รากมันเกิดช้า
ช้ามากคุณพ่อบอกดีไม่ดีไม่มีด้วยเดี๋ยวเนี่ยเราบอกเคล็ดลับคุณไปหมดนะเตือนคุณเลยนะขุยมะพร้าวสำคัญมากห้ามเอาขุยมะ
ไม่ หอมหอมเลยอ่ะ
อ่าห้ามเอาขุยมะพร้าวเก่ามาทำเด็ดขาดเด็ดขาดเลยนะคะต้องเป็นขุยมะพร้าวใหม่พ่อบอกว่าดูได้มันจะมีกลิ่นหอมมากนะมันจะมีกลิ่นหอมของขุยมะพร้าวคุณเอามาได้เลยนะนี่นะคะคำเตือนนะกูให้คุณไปแถมอย่างนี้เลยนะคะนะคุณดูสิเนี่ยนะมันจะเดินดีมากเลยอ่ะเนี่ยดูสุดยอดมากเนี่ยเห็นไหมคะ โอ้ยทำให้คุณดูขนาดนี้เลยนะคือบอกให้เลยว่าเกษตรมนตรีสอนคุณสำเร็จอะสอนคุณมีผลลัพธ์อะไม่ได้สอนคุณเอาแต่พูดเอาแต่เก่งทฤษฎีไม่ใช่แต่เราสอนต้องการให้คุณมีผลลัพธ์เพื่อที่ว่าคุณเอาไปสอนคนอื่นต่อแล้วคุณก็มีผลลัพธ์เพราะฉะนั้นจะมีคุณตัวเองก็จะมีชื่อเสียงด้วยนะคะฝากไว้ในคลิปนี้นะคะขอบคุณทุกคนค่ะ